สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะ เรามาดูบรรยากาศ นี่แม่ผู้ใหญ่ก็มา แต่เช้า
ใครเอาขึ้นให้ล่ะ
ไอ้สร้างบ้านไหน
ไปลงอยู่ที่บ้านอะไร
บ้านเลยบ้านผู้วัดผู้ไปห้าวมาน่ะนะ
ดูลุงจิม
รู้สัก ถ้าผมไม่หา
อันนี้แม่ผู้ใหญ่ก็มาแล้วนะคะ
แม่น
มาแต่เช้า
คุ้มครองเนาะค่ะเนาะลุงจิมกลับบ้านก็ดึกแล้วก็กลับมาอีกเร็วต่อไปก็ระวังหน่อยนะคะลุงจิม จะว่ามาแต่เศร้าหลาย
ลำไทย
ผมสิมาหาอาหารพระ
ไปพาให้ลูกชายก่อนนะคะ
ก็มีตาชาญอยู่
ก็อยู่
แต่ก่อนหนูว่าหนูก็คิดอยู่นะแปลกวันนี้ลุงจิมแต่ก่อนแกกลับบ้านแล้วมาเร็วแล้ววันนี้ไม่มาเร็วแล้วก็เลยแปลกที่ว่าไม่มาแต่เช้า
บอกแล้ว ไปไปมามาให้ระวัง แม่บอกว่าให้ระวังหน่อย
แลน80โอ้โห
ถ้าแลนเป็นรอย
จะเก็บหลาย
เออ
ยังไงแล้ว
แม่ห้อยมันอยู่พี่
เอากับมันดุ้งอยู่ตรงนี้นะคะมันดุ้งอยู่ตรงนี้นี่
ไม่เห็นหูหยัง พี่ แต่พี่แห้งโลกขามัน
เอ้ยเฮ้ยเอ้ย
โอ้
โอ้ยเอาจับกอง
โอ้ย
จับ
คือเป็นยัง
ที่ตายสันบอ
อืม
ว่าเป็นหยังหรอกค่ะให้ยาคำสายทาให้นั่น
ตายดอกลูก
แม่
คอยเฮ็ดคอย
เดี๋ยวก็มันจะดีขึ้น
อืม
เดี๋ยวมันดีขึ้น
ก็แปลกอยู่นะวันนี้เนาะลุงจิมปกติแกกลับบ้านแล้วมาตั้งแต่ตี 4นู่นตี 5นู่น
อ้าวข้อเข็นเว้นให้ออกไปมันหมด
ไม่เป็นไรค่ะนิดเดียวนะคะ
นับต่อ
รถนั้นมัน
นับตั้งแต่วันนี้ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขรวยเงินรวยทอง
ซ่อมได้ โอ้ เหรอ เฉพาะขาข้างเดียวใช่ไหมคะ
ข้างเดียว
นั่นแหละมันไปดู
โอเคก็เป็นอย่าง
อืม
ฟาดเคราะห์ไปแล้วลูกเอ้ยต่อไปก็สิมีรวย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 
ต่อไปก็มีแต่รวยรวยเนาะ
นี่แม่นี่
เพราะมันถือเลยเด้
แม่มันสิมีพ่อใหญ่หนึ่งแล้วดีดีเด้อเดี๋ยวสิเอาลูกไปเบิ่ง
เบิ่งข่อยเบิ่งก็หู้
เราไปซอยผม
น้ำบาดน้ำบาด
หนามบ่มันเข้าฮอดรถบ่
ห้อยน้ำนี่นี่ แม่นบ่ฮะ
จะฮอดจะรถคุณบ่
แล้วไผสิไปฮู้แล้วโอ
ไม่นี่ล่ะขูด
้
ไม่ขูด
เออ
ไม่ขูด
ตอนลงจากรถน่ะ
มันไม่หูเนาะ
ขูดมานี่
พอแล้วแม่
โอ้ยใจขาดจ้า
ไม่ โทรหาไผก็บ่ติด
คือบ่โทรหาคอย
ลืมโทรหาผู้ใหญ่บ้าน
เออคือมีเบอร์อยู่ดิ
นั่นแหละคนลืม
พอฟื้นก็บ่มีเบอร์
ไอคนมีรถไม่โทร
เออ
ไปโทรหา
โทรหาโจ้รับสามเทื่อกับ ฮะฮะเออ้
โอ ยดีละดีละโทรหาโจ้นะ
มันบ่รับดิล่ะ
ยังนอนอยู่หันละเจ้านะ
ตาฟื้นก็มี
โทรหาพอปืนนี่โอ้ยไว้ปานหยัง
พอผู้ใหญ่ก็มีแล้ว
ลืม ใช้ไว้อะไรแม่
0965036341ก็จบ
อ่ะรับเพิ่งเอาเบอร์ให้เมื่อกี้มาอยู่น้ำกันปีหนึ่งฮะก็ได้เบอร์
โอ้ยขี้เดียดเด้
เอา
จังแมนเนาะ นี่ละน้ำมันเบิดกะสินอนอยู่ถนน จำเบอร์บ่ได้
เดี๋ยวคอยสิเบิ่งว่าไผเด้อคอยจะเอาให้เบิ่ง
นะแม่ ลุงซี่มาเบิ่งลุงจิมหลายมามาค่ะมาให้กำลังแรงใจลุงจิมเด้อ
นี่ครับเด้งเลยขาตูดขึ้นเลย
อ๋อไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรจ้ะ
นี่ หัวละล้าน
โอ้ยเอ้ยน้องคนนี้ละอันนี้ซื้อ
นั่น
โอ้ยเบ้าหมอนหลานคอย
อันนี้น้องจะ
สมอน
นี่เบิ้งเจ้าเบิ้งห้องเบิ้งโล่งเจ้าเบิ้งนี่
น้อง ไม่ได้โอ้อัน
โอ้โ
เจ้าเบิ้งที่ละ
นี้นะ แสดงว่ามันไม่ลึกได้
ห
คอยไถลงไปเบิดเลยนะต้นหมอกต้นไม้คอยเอาไปเบิดเลย
นั่นน่ะ รับในบ่
อืม
โอ้ระดับนี้มันสิรับได้
คือมัน
มันไปสะบัดใส่ขี้ดินแบบนี้เด้นี่
โอ้ยดินทราย
อ๋อมันเป็นโคลนบ่
บอเป็นเม็ดนี่แม่
โอ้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 ถูกแล้ว
เม็ดหิน
เออมันไถไปเลยอ่ะล้อมันไม่จับอ่ะ
เม็ด ถูกถูก
เออ กูแน่เบิ้งแน่จะเบิ้งเลย โอ้
บุญยังแห้งแล้วว่านั่นนะมันยังไปเฮาแคมแบบนั้นนะไม่เป็นไร
รถไม่ได้เป็นอะไรเนาะ
บอเป็นยังไงจะยุบนั่น
เนาะ ยุบกันหน่อยเดียว
เบิ้งที่แหละ ไปทายที่แหละ
ว่าเป็นหยัง
ดีกว่า
ยุบหน่อยเดียวตัวนั้นมันทำมันก็ต้องทำทั้งคันนั่นน่ะแม่
อ๋อ
นี่อันนี้รุดออกเบิดนี่
เขาก็ขี่
งามปากมันนี่รุดออกมาแล้วเขาใส่ให้นั่น
อืม
ต้องเฮ็ดไหมดอกซื้อไหม
อื
ซื้อคันใหม่เลย
ม
มัน
<laughs>
เอามาดิ
อะไรอ่ะ
กุญแจก็พอดี
เอามาเงินนะ
ไปดิกี้ไปซื้อรถไหมแล้วเนี่ย
มาดิกี้ติดขึ้นแล้ว
เออเมกี้จะ เจิมนะลูกเด้อ
อืม
ออกมาลูกออกมา
เจิม รถคันนี้ทะเบียน
เอาที่คืนนี้ลีเลย
เดี๋ยวจัดให้
ดีนะมันยังเปิดได้เนาะนี่ถ้ามันแรงมันก็เปิดไม่ได้นะ
อันนี้มันไม่แรงมันไม่แรง
ถามมันได้ไหมออกมาลูกออกมา26นะคะ
อย่าลืมนะคะ 6026 66ก็เป็น8 ก็เป็น8 0
มาดูทะเบียนก่อนค่ะ นี่ค่ะ 6026ก็เป็น29ก็ได้นะคะ FC แล้วก็90นะคะเด้อเอาหัวขึ้นข้างบน
มีการหัวขึ้น
ได้อันนี้ก็90กับ29ก็ได้เลยค่ะเด้อ
ผมเป็นฟ้าเปล่า
ดูบรรยากาศ ต่อนะคะ
ยังบอกค่ะมือเดียว
ลุงจิมก็ปลอดภัยเนาะก็ปลอดภัยนะคะเพราะว่า ลุงบอกว่าวิ่งถึง10เองนะคะ
มาบ่ท่านกับมีผู้อื่นเห็นอยู่
โอเคอย่ารีบด้วยค่ะเด้อ
เดี๋ยวกุญแจไว้ครับพอพื้น
มันจะแกลื่นมาอันนี้เขาเรียกว่าหินเม็ดใหญ่ๆอ่ะ
แน่เมื่อวานนี้หนูต้องลงบันไดบอก
แล้วมันก็ไม่รู้ไปทำท่าไหนแล้วพี่ฮะ
พ่อฟื้นอยู่ไหนอ่ะ
ก็ไม่เหมือนอย่างแรง
เอากุญแจมาให้พ่อฟื้นไว้เลยดอกหนึ่งมาไม่ทันวันหลังก็พ่อฟื้น
ไปทำคนเลยค่ะ โอ้เจ็บสั้นเหรอคะเช้านี้ขี่ออกไปทำอ้าวหนูพักผ่อนด้วยนะคะ แม่ผู้ใหญ่เป็นห่วงค่ะ
นะ ไหน เจ้ากับพ่อฟื้น
จ้าสีเฮาอย่างเนาะนิกกี้เอ้ย
โอ้ย ถ้าขี่คันนี้ไปอีกชั่วโมงหนึ่ง
ขอบคุณพักผ่อนนะคะหนูนะ
นี่ ขี่คันนี้ไปชั่วโมง
โอ้จะขี่คันนี้ไปรับลุงจิมนะ
ว่าจะไลฟ์สดให้คนไปช่วยกันบ่มีเน็ตอีกมองมัน
โอ้
โอ้
ย งึดหลายเลยสิ
ถ้าไม่มีต้นกระถินต้นนั้นนี่คือ
ลงห้วยไปแล้ว
รถคันนี้วันนี้ก็นอนอยู่นั่นแหละ
ลุงจิมไปหาหมอไป
ไม่เป็นไรหรอกเป็นแค่ขาหน่อยเดียว
โอ้ฟาดเคราะห์นะคะเนาะ
ดีได้ใส่ไอ้เข็มขัดนิรภัยอยู่
โอ้
เออ มันดึงเราไว้เลยเลย เวลามันกระชากมันแน่นเลยนะ ดีนะถุงลมมาออกมาเนาะ
แม่กูบอก
โอ้โหแล้วถุงลมมันใส่
แม่ลำด้วยไหมคะ9 โมงเช้าจ้า
มันยังไม่แรง
เหรอ ถ้ากระแทกแรงออกเลยนะ
ถ้ากระแทกแรงออก
ไม่ออกหรอกค่ะมันไม่แรง
มันไม่แรง
อืม
ถ้ากระแทก
หมดสภาพเลยค่ะลุงจิม
ไม่ใช่ทำแบบ
ต้องไปทางลมค่ะ
ทางหยุดลงหลาย
ลูกแม่ลูกชายป้าคำใส
นิก นิก นิก
เอาน่ะดีดีเอาเงินให้200ยังบ่อยากเอาเลยแต่ว่าเงินให้เราไม่เอา
ฮัลโหลค่ะ มาแล้วจ้า
ดื้อจริง ๆ เลยนิกกี้นี่ ซนนะพี่น้อง โอ้เป๊ก็เฮาตามเป๊ก็ได้
โอ้ย
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ใครนะแม่ชื่ออะไรแม่